สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vios นะครับ ปีมา 2015 นะฮะ ติดตั้งจอ Android นะครับ พร้อมกล้องบันทึกหน้านะครับ ระบบ Android พร้อมกับกล้องถอยนะครับ เรียบร้อยเลยในชุดนะฮะ เป็นจอ Android 9 นิ้วนะฮะ เป็น Toyota Vios ปีมา 2013 ถึง 2016 นะฮะ ใส่ตัวเดียวกันเลยนะฮะ มาดูงานติดตั้งกันหน่อยครับ นี่ครับ งานติดตั้งนะครับ อันนี้เป็นตั้งจอนะ เข้ารูปสวยงามนะครับ ออกแบบมาพร้อมกรอบเขาเลยนะฮะ ช่องลมแอร์ใช้ได้งานได้ปกตินะครับ แต่ตัวผ่าหมากก็ใช้ได้ ทีนี้ติดตั้งนี่ฮะ กล้อง Android นะครับ เป็นกล้อง Android ระบบบันทึกนะครับ เป็นบันทึกหน้าแบบนี้ฮะ โอเคนะครับ เรียบร้อยเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยฮะ ตัวนี้เล่นได้ 2 แอปนะครับ ใน 1 หน้าจอ RAM 2 ROM 32 เวอร์ชัน10 ฮะ เข้าเกียร์ถอยฮะ ติดตั้งกล้องถอยด้วยนะครับ เข้าเกียร์ถอย แสดงผลกล้องถอยแบบนี้เลยนะครับ มีเส้นกะระยะบอกด้วยนะฮะ สวยงามนะครับ อันนี้เปิดไฟหรี่ไว้นะครับ ไฟด้านข้างจะขึ้นให้เราเล่นได้นะครับ ให้เรามองเห็นนะฮะ โอเค ตัดภาพไปครับ เข้าหน้าจอนะฮะ เดี๋ยวผมเข้าหน้าจอหลักนะฮะ หน้าจอ Home ของตัวเครื่องเล่นนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะฮะ ฟีเจอร์ของหน้าจอประมาณนี้ครับ ก็มี Equalizer นะฮะ ปรับแต่งเสียงได้นะครับ ตามความชอบใจนะฮะ ตัวนี้ฮะ มีลูกเล่นในการใช้งานเยอะมากๆครับ หน้าจอแอปพลิเคชันก็นี่ฮะ ดาวน์โหลดนะครับ เพิ่มเติมนะในช่องทางของ Play Store นะฮะ อันนี้มี YouTube Studio มี Spotify นะครับ เรียกดูกล้องหน้าผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ฮะ นี่ครับ เราจะเห็นว่ากล้องหน้าทำการบันทึกอยู่นะครับ นี่ฮะ เรียบร้อยเลย แบบนี้ โอเคนะครับ ต่อมาดู YouTube กันหน่อยฮะ เป็นระบบสั่งเสียงไทยได้นะครับตัวนี้ นี่ครับ ภาพสวยนะครับ หน้าจอเป็น IPS แท้นะครับ จอกว้างมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้ที่แจ้งไปว่าเป็นจอ 9 นิ้ว อันนี้เป็นจอ 10 นิ้วนะฮะ เฉพาะ Vios กับ Toyota Revo เท่านั้นนะครับ ที่เป็น 10 นิ้วนะฮะ เรียกว่า 10.1 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม back ออกมา อันนี้ดู YouTube อยู่นะครับ ฝากติดตามช่องน้าแด่มไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe ไว้นะครับ มีงานใหม่ๆอัปเดตทุกวันนะครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ
โอเค ผมออกมาแล้วนะฮะ ปิดแสงหน้าจอได้นะครับ ในขณะที่เราฟังเพลง แสงจะได้ไม่แยงตานะครับ ถัดแล้วกลับมาเข้าเฟซได้เข้าไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผม back แป๊บหนึ่งครับ เช็คแอปได้นะครับ เปิด 2 แอปพลิเคชันใน 1 หน้าจอ โอเค เดี๋ยวผมเปิดฝั่งนี้เป็น YouTube ฮะ ฝั่งนี้เป็นกล้องบันทึกหน้าครับ เราจะเห็นว่าทำการเล่น 2 แอปพลิเคชันนะครับ นี่ฮะรอสักนิดหนึ่งครับ นี่เป็นการเล่นกล้องบันทึกหน้าแล้วนะครับอันนี้เป็นการเล่น YouTube แล้วนะครับ กล้องบันทึกหน้าแสดงผลอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกียร์ถอยนะครับหลังจากนี้นี่เป็น YouTube นะฮะเข้าเกียร์ถอยจะขึ้นฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยฝั่งด้านขวาเสมอนะครับ เราจะเห็นว่ากล้องขึ้นขวานะครับ คือใกล้คนขับหรือใกล้พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นกล้องเสมอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำเป็น1หน้าจอนะครับโดยการกดกึ่งกลางนะครับ ตรงแท็บสีขาวๆนะครับเล็กๆจะเห็น นี่นะฮะกดไปนะครับแล้วก็เลื่อนปิด เลื่อนฝั่งไหนนะครับฝั่งไหนจะถูกปิดนะครับง่ายๆเลยนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดใช้ Toyota นะครับ Vios นะครับหรือ Toyota Yaris นะครับ ปีผลิตเดียวกันนะครับติดตั้งออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือสอบถามได้ในสตูดิโอในของ YouTube ได้เลยนะครับ โอเค ก็ฝากไว้สำหรับ คลิปนี้ครับเพียงเท่านี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ